ล่าสุด ธนาธรมองภาคเกษตรไทยยังมีอนาคตจากการปรับตัวของชาวนาจากรุ่นสู่รุ่น นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้าได้โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อ ภาคการเกษตรไทยยังมีอนาคต การปรับตัวของจาก ชาวนาจากรุ่นสู่รุ่น โดยระบุว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเดินทางไปทำงานเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นของคณะก้าวหน้าที่จังหวัดพิษณุโลก และได้มีโอกาสพูดคุย พบกับคุณตี คุณตีมาจากครอบครัวชาวนาจังหวัดพิษณุโลก เขาอายุ 30 กว่าปี เข้ากรุงเทพมาเรียนต่อและหางานทำ เหมือนกับคนหนุ่มสาวอีกหลายล้านคน และเมื่อเรียนจบ ตีก็เริ่มทำงานเป็นบุรุษพยาบาลในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หลังจากทำงานในกรุงเทพไปสักพัก เขาเริ่มคิดถึงชีวิตบั้นปลาย เขาเห็นว่าไม่ช้าก็เร็ว คงต้องกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านอยู่ดี ถ้ากลับไปตอนแก่คงจะเรียนรู้การทำนาไม่ไหว สู้กลับบ้านตั้งแต่ตอนนี้ และเริ่มเรียนรู้การทำการเกษตรจะดีกว่า ตีเสียเวลา2 ปีแรกไปกับการทำนาตามแบบฉบับดั้งเดิมที่พ่อและแม่ของเขาทำมา ครอบครัวของเขาไม่มีที่ดินของตนเอง พ่อแม่ของเขาเช่าที่ทำนาอยู่ 70 ไร่ ผลผลิตขายโรงสีทั้งหมด หลังผ่านไป2 ปีตีเริ่มคิดรูปแบบการผลิตและแปรรูปใหม่ โดยผสมผสานระหว่างการทำนาแบบเดิมและการแปรรูปสินค้าของตนเอง ปัจจุบันนาข้าวครึ่งหนึ่งของเขาปลูกข้าวขาวเหมือนเดิม ถึงแม้กำไรไม่มาก แต่ได้เป็นเงินสดมาใช้หมุนเวียนและลงทุนในครอบครัว โดยส่วนนาข้าวอีกครึ่งหนึ่งของเขาปลูกข้าวสีและข้าวพันธุ์พิเศษ เช่น ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวทับทิมชุมแพ ซึ่งมีสารอาหารและคุณลักษณะต่างจากข้าวกขอาทิ มีน้ำตาลน้อยกว่า หรือมีแคลเซียมสูงกว่าเป็นต้น ผลผลิตส่วนนี้เขานำมาแปรรูปขายและบรรจุเป็นข้าวที่มีตราผลิตภัณฑ์ของตนเอง อีกส่วนนำมาทำเป็นข้าวกล้องกรอบผสมรสชาติ บรรจุเป็นขวดขายในรูปแบบขนมขบเคี้ยวทานเล่น ผลผลิตในตราสินค้าตนเอง หมุนเงินได้ช้ากว่า แต่มีกำไรเพิ่มสูงเยอะกว่ามาก ข้าวที่แปรรูปเป็นข้าวกล้องในชื่อ ข้าวกล้องกรอบวิรัตไรซ์ กล่องละ 35 บาท ตกราคาขายต่อกิโลกรัม 540 บาท หรือมูลค่าเพิ่มขึ้น 45 เท่า ทดอัตราสีข้าวเปลือกแล้ว ผมได้ลองชิมข้าวกล้องของตี๋และบอกได้ว่าถูกปากและรสชาติไม่แพ้ขนมขบเคี้ยวของบริษัทระดับโลก เขายังร่วมงานกับเพื่อนในจังหวัดเดียวกัน ลงทุนในเครื่องสีข้าวคุณภาพดี มือสองจากญี่ปุ่น รถหยวดข้าวจากญี่ปุ่น และเครื่องขัดข้าวจากจีน ผมถามว่าเขาทำไมใช้เทคโนโลยีเยอะ เขาบอกว่าถ้าใช้แรงงานน้อยลง เขาจะมีเวลาทำการตลาดให้กับสินค้าตนเองมากขึ้น เขาเปลี่ยนรูปแบบแปลงเกษตรของครอบครัวมาได้ 5 ปี รายได้ของครอบครัวต่อปีเพิ่มขึ้นจากเดิมปีละแสนกว่าบาท เป็น 500,000 บาทต่อปี เขาตั้งเป้าค่อยๆ พัฒนาแปลงข้าวของเขา พัฒนาพันธุ์ ดูแลคุณภาพข้าวอย่างเอาใจใส่ ทำเหมืองแปรรูปที่ได้มาตรฐานเพื่อส่งออก และพัฒนาความรับรู้ในชื่อตราสินค้าของเขาอย่างค่อยเป็นค่อยไปการเกษตรไทยยังมีอนาคต ตี๋และเพื่อนของเขาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ภาคการเกษตรมีการจ้างงานร้อยละ 30 ของกำลังแรงงานแต่สร้างผลผลิตเพียงร้อยละ 7 ของผลผลิตทั้งประเทศเกษตรกรไทยมีอายุเฉลี่ยเกือบ 60 ปี ภาคการเกษตรสร้างมูลค่าให้ประเทศลดลงเรื่อยๆ ความสำเร็จนี้คือตัวอย่างหนึ่งของการปรับตัวในภาคการเกษตรจากรุ่นถึงรุ่นด้วยการนำเทคโนโลยีการเกษตรใหม่ๆมาใช้ การลงทุนในการสร้างตราสินค้า การใช้โซเชียลมีเดียในการสร้างตลาดเป็นต้น การเดินทางของผมพาผมไปรู้จักคนมากหน้าหลายตาที่มีความรู้ความสามารถสิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเรียนรู้และเข้าใจโลกและเข้าใจวิถีชีวิตของผู้คนมากขึ้นเสมอ ผมหวังว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรรุ่นใหม่ที่กำลังเสาะหาช่องทางในการสร้างรูปแบบของการเกษตรเฉพาะของตนเองที่สร้างจากฐานความรู้และทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ของตนเองครับธนาธรยกประเทศประชาธิปไตยผู้นำกองทัพไม่มีสิทธิ์จ้อการเมืองชูตัวอย่างกองทัพที่ดี เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้ไลฟ์สดจากจังหวัดพิษณุโลกจัดรายการก้าวหน้าทอล์คคุณถามเราตอบเป็นตอนที่ 2 ชวนคุยกับประชาชนทางบ้านในประเด็นทางการเมืองและสังคมหลายกรณีโดยช่วงหนึ่งมีประชาชนถามถึงกรณีที่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ ผบ.ทบ.ให้ความเห็นเรื่องม็อบเยาวชนปลดแอกระบุว่าจริงๆต้องพูดอย่างนี้ในประเทศที่มีประชาธิปไตยที่เข้มแข็งผู้นำกองทัพไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ที่จะมาให้ความเห็นทางการเมืองผู้นำกองทัพไม่ว่าจะเป็นอเมริกาในยุโรปหรือในญี่ปุ่นออกมาให้ความคิดเห็นทางการเมืองไม่ได้ แต่เพราะในปัจจุบันกองทัพไม่ได้อยู่ใต้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง กองทัพมีสถานะพิเศษในการเมืองไทยที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน จึงทำให้เมื่อเกิดสถานการณ์อะไร ผบ.ทบ.จะต้องออกมาแถลงอะไรตลอด เรื่องนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับผบ.ทบ.เลยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าใครติดตามดูข่าว ผบ.ทบ.ได้มีการเปิดบ้านให้คุณสาธิตเซกัน นักธุรกิจไทยเชื้อสายอินเดียเข้าพบ ซึ่งเป็นการเข้าไปเพื่อเล่าความไม่สบายใจของคุณสาธิตเกี่ยวกับเนื้อหาการปราศัย ขณะที่ย้อนกลับไป1วัน ก่อนวันเปิดบ้านให้เข้า คุณอานนท์นำพาและพริชชิวารักษ์หรือเพนกวิน เดินทางไปหาเลยนะครับ ถึงหน้ากองทัพบก ขอเข้าพบ ทำไมรองโฆษกกองทัพบก ถึงเรียกม็อบเยาวชนว่าม็อบมุ้งมิ้ง สุดท้ายปิดประตูใส่หน้า ไม่ให้เข้าพบ ขณะที่อีกฝั่งเข้าได้ นี่คือการเลือกปฏิบัติใช่หรือไม่ กลุ่มหนึ่งปิดบ้านใส่ อีกกลุ่มเปิดให้ บทบาทของกองทัพที่ดีที่เหมาะสมในสังคมประชาธิปไตย คือผู้นำกองทัพออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องสถานการณ์การเมืองไม่ได้ นี่เป็นเรื่องฝ่ายการเมืองไม่ใช่เรื่องของกองทัพ ภารกิจของกองทัพ ง่ายๆตรงไปตรงมาคือ สร้างกองทัพที่มีประสิทธิภาพเข้มแข็งพร้อมที่จะปกป้องประเทศ หากมีการรุกรานเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของตำรวจ ฝ่ายบริหารไม่ใช่เรื่องของกองทัพ ส่วนที่เขาร้องไห้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ธนาธรชี้ความยุติธรรมคือเสาหลักสุดท้ายของสังคมลั่น อย่าให้ประชาชนแคลงใจ คนรวยทำผิดไม่ติดคุก เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม เมื่อเวลา 10 นาฬิกา นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ให้สัมภาษณ์ระหว่างลงพื้นที่หาเสียง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี หรืออบจ.นนทบุรี ถึงกรณีที่อัยการ สั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์ อยู่วิทยาทั้ง 5 คดี โดยนายธนาธรระบุว่า แน่นอนว่าประชาชนมีความเคลือบแคลงสงสัยในความสองมาตรฐาน ในแง่หนึ่ง เมื่อคนรวย คนมีอำนาจทำผิดกฎหมายไม่ต้องเข้าคุกในประเทศนี้ ขณะเดียวกัน คนเล็กคนน้อย คนที่ไม่มีเงินไม่มีอำนาจ ทำผิดกฎหมายก็จะถูกติดคุกติดตาราง ความยุติธรรมเป็นเสาหลักสุดท้ายของสังคม ในภาวะที่พี่น้องประชาชนหมดศรัทธาต่อสถาบัน องค์กร การเมืองต่างๆ เมื่อพี่น้องประชาชนหมดศรัทธากับความยุติธรรม สังคมจะล่มสลาย ความยุติธรรมคือที่พักพิง สุดท้ายของประชาชน การเอากระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นตำรวจ อัยการ ศาลราชทัณฑ์ หรือองค์กรอิสระอย่างกกต.ปปช.รวมถึงศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง ในวันที่ประชาชนไร้สิ้นความหวัง หมดศรัทธากับองค์กรที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรม แผ่นดินจะเดือดดาล ผมไม่อยากให้สังคมไปถึงจุดนั้น ดังนั้นเรื่องนี้ต้องกลับมาที่รัฐบาลว่า รัฐบาลจะกล้าจริงใจ เอาคนผิดมาลงโทษหรือไม่ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพูดเสมอว่า ขอให้ประชาชนทุกคนทำตามกฎหมาย คำถามคือรัฐบาลทำตามกฎหมายเพื่อยื่นความเป็นธรรม ให้กับคนทุกกลุ่มคนในประเทศไทยอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันหรือไม่ ซึ่งผมอยากฝากคำถามนี้ถึงรัฐบาลด้วยเช่นกันนายธนาธรกล่าว ธนาธรควงว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ตาก ลุยหาเสียง เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ตลาดสดเทศบาล อำเภอเมืองจังหวัดตาก นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า พร้อมนายคาริศ ปานเรียม ว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ตาก พร้อมว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาหรือสจ.ตาก เดินทางพบปะประชาชน พร้อมประชาสัมพันธ์กับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่คาดว่าจะมีการเกิดขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้ โดยในระหว่างที่เดินตลาด นายธนาธรได้แนะนำนายคาริศให้แก่พ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านที่ออกมาจับจ่ายได้รู้จัก โดยนายธนาธรกล่าวว่าคาริศเป็นทีมงานที่ทำงานตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่ เกิดและโตที่จังหวัดตาก หากมีการเลือกตั้งอบจ.เมื่อไหร่ ขอแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน จังหวัดตากให้แก่คุณคลิตด้วย ตนอยากขอโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ โดยเริ่มจากท้องถิ่นเพื่อเปลี่ยนแปลงบ้านเกิด ซึ่งตนเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าหากได้คนรุ่นใหม่ที่มีจิตใจทำงานเพื่อประชาชนอย่างมุ่งมั่น จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ท้องถิ่น และทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้น นายคลิตกล่าวว่าตนเป็นคนไม่ได้มีชื่อเสียง ไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาบ้านเกิดอย่างจริงใจ และยืนยันที่จะทำการเมืองแบบโปร่งใส ตรวจสอบได้ ที่สำคัญตนจะทำการเมืองสร้างสรรค์ ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ตนและทีมงานขออาสาลงสมัครอบจ.และสจ.ในนามคณะก้าวหน้า หวังว่าพี่น้องประชาชนจังหวัดตากให้โอกาสคนรุ่นใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงสังคมและคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ ให้ดีขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากเดินตลาดเสร็จสิ้นก็มีชาวบ้านจากกลุ่มนักสู้ดอยชาติเข้ายื่นหนังสือต่อนายธนาธรถึงกรณีสัมปทาน เหมืองแร่หินคลุกในพื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่ท้อ ดอยกระแตหรือดอยชาติ ที่ขณะนี้กำลังจะสร้าง โรงโม่หินเป็นแหล่งที่ 3 โดยกลุ่มนักสู้ดอยชาติเล่าว่าได้ต่อสู้คัดค้านกันมาหลายปี และถูกกลุ่มนายทุนคุกคามในพื้นที่อยู่บ่อยครั้ง โดยนายธนาธรได้รับเรื่องนี้ไว้ และจะช่วยผลักดันเรื่องดังกล่าวต่อไป